อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับใครที่ยังทำไม่ได้นะครับให้นักเรียนทำตาม คลิปนี้นะครับอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเนื่องจากโทรศัพท์แต่ละแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกัน ขั้นตอนแรกสำหรับ Android นะครับ ให้ไปที่ตั้งค่านะครับการตั้งค่านักเรียนหาไปเลยครับของครูตอนนี้อยู่หน้าจอแล้วหรือว่า บางคนก็จะลากลงมาแล้วก็มันจะมีอันนี้ครับการตั้งค่าก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ครูจะคลิกเข้าไปที่หน้าจอนะครับการตั้งค่าเสร็จแล้วให้นักเรียนหาการตั้งค่าแอปพลิเคชันนะครับแอป การจัดการแอปของครูตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับการจัดการแอปนี่ครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็เข้าไปที่รายการแอป หลังจากนั้นให้นักเรียนหา แอปที่เปิดขึ้นมาเวลาเรากดลิงก์เวลาเรากดลิงก์ปุ๊บมันเปิดขึ้นมากับแอปอะไร ก็ หาแอปนั้นสมมติว่าของนักเรียนที่ครูสังเกตน่าจะเป็นเบราว์เซอร์นะครับเราก็ไปที่แอปเบราว์เซอร์ แอปเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับไอคอนสีฟ้า แต่ว่าของนักเรียนอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยกดไปไปตรงนี้แล้วก็หาคำว่าการ การอนุญาตแอปนะครับการอนุญาตแอปเนื่องจากเราต้องอนุญาตให้แอปนี้สามารถใช้งานไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้ เรากดเข้าไปดูเลยปุ๊บ ตอนนี้ไมโครโฟนถูกปฏิเสธอยู่อันนี้ครับด้านล่างปฏิเสธก็คือกล้องตำแหน่งและก็ไมโครโฟนไมโครโฟนถูกปฏิเสธอยู่เพื่อที่จะให้ใช้งานได้ก็คือนักเรียนต้อง กดที่ไมโครโฟนแล้วก็ นักเรียนคลิกตรงที่อนุญาตอนุญาตขณะมีการใช้งานแอปเท่านั้น เลือกตรงนี้ได้เลยครับ เลือกอนุญาตเสร็จก็ เสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็จะสามารถที่จะ ตอบด้วยเสียงได้ผ่านแอปเบราว์เซอร์นี้หรือว่าถ้านักเรียนที่ใช้แอปตัวอื่นที่ขึ้นกับแอปตัวอื่นนะครับสมมติว่า Chrome หรือว่า แอปอื่นแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเบราว์เซอร์นั่นแหละอ่าสมมติว่าถ้า Chrome ก็เหมือนกันเข้าไปที่ Chrome แล้วก็ไปที่การอนุญาตแอปแล้วก็เราดูว่าตอนนี้มีปฏิเสธมีไมโครโฟนไหมถ้า ถ้ามีก็ กดเข้าไปแต่ของครูตอนนี้ Chrome ไมโครโฟนถูกเปิดแล้วอ่าก็คืออนุญาตแล้วถ้าอนุญาตแล้วก็ไม่เป็นไรก็คือก็คือสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ทำให้ยาวนะครับหวังว่านักเรียนสามารถที่จะทำตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์